สวัสดีครับพี่น้องช่างเดช ชาแนล ครับ มื้อนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามแลงค่ำๆครับตอนนี้ประมาณ6 โมง โอ้อากาศดีครับเห็นเมฆบ่พี่น้องเมฆกำลังจะมาอีกแล้วหมอกเต็มเลย กำลังสิไหลมาอีก มันสิไหลมาฮอดพี่เด้พี่น้องหมอกมืด มันสิมืดมัวมาเบิดเลยหมอกรอนี้ รอที่เฮาแนมอยู่ใกล้ๆนี่อยู่หม้องเฮาอยู่นี่มันสิอายเข้ามามันสิเข้ามา ตอนนี้ก็ยังขยับเข้ามาพี่น้อง บรรยากาศอยู่ภูทับเบิกครับผม โอ้จอมภูก็งามเลยครับ เปิดไฟให้ตาตาจะถ่ายคลิปแล้ว
เปิดยังไง
แสงใหญ่ เบิ่งบรรยากาศยามแลงค่ำๆพี่น้อง อย่างสวยงามเลยครับผมอยู่ที่ภูทับเบิกครับ ตอนนี้ฝนตกดินพร้อมพี่น้อง แล้วที่ย่างลงไทยพี่น้องเบิ่งอยู่เลาะ หน้าผาก็คือสิเปียก บ่มีแนว ห่มก็บ่มีบ่ได้ถือห่มลงมาจากรถ บรรยากาศค่ำๆ6 โมงแลงพี่น้อง ลมโอ้ยเบิ่งลมพี่น้อง อยู่เทิงภูสุดเลยครับนี่ เลยขี้ผาลอยเลยเมฆขึ้นมาประมาณชั้นหนึ่งอะ ชั้นเมฆอยู่ข้างล่างหมดนี้ครับ ชั้นเมฆผู้ใดเคยมาอาจสิรู้เนาะหม้องนี้เนาะครับ มันสิมีชั้นเมฆอยู่ข้างล่าง เราเลยชั้นเมฆขึ้นมาชั้นหนึ่ง ที่แนมเห็นอยู่เทิงฟ้าน่ะคือชั้นที่สอง เมฆนี่สิมี3ชั้นพี่น้อง แต่ตอนนี้ เราก็ ขึ้นมาเลยเมฆขึ้นมาชั้นหนึ่งนะ สวรรค์บรรยากาศพี่น้องเอ้ยบ่เคยมา ครั้งแรก เบิ่งลม เดี๋ยวจักหน่อยเราก็สิสั่งหมูกระทะมากินพี่น้องเพราะว่านี่ซื้อผักมาพุ่นน่ะผักเบิ่งผักงามงามพี่น้อง ผักนี่มันต้นใหญ่แท้ เบิ่งผักหอม หอมยังส่ำไอ้นิ้วโป้งมือใหญ่กว่านิ้วโป้งมืออีกพี่น้อง ต้นหอม ป๊าด เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งผักอิหยังบุนี่เขาเอิ้นผักอิหยังนี่ คือผักชีป่ะ หอม ผักอันนี้เขาไปใส่ น้ำต้ม หอมว่ะผักอันนี้ไหม เดี๋ยวจักหน่อย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง หาแนวใส่หมวกหาหมวกใส่ย่างไทยให้พี่น้องเบิ่งก่อน ครับ โอ้ งามสุดๆอลังการ พี่น้องลมบักแฮง เดี๋ยวสิย่างลงเลาะลงไปเบิ่งทางพุ่น โอ้บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามีเบิดเด้อ ผัก ปานยามหนาวพี่น้องหนาวคัก ไปได้บ่นี่ ไปบ่ได้หรอกพี่น้องเดี๋ยวลมแรงโพด นี่ต้นข้าวโพดเพิ่นก็งาม ต้นข้าวโพด บรรยากาศนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องฝนตกไปบ่ได้แล้ว แห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วพี่น้อง อยู่หน้าผาเลยพี่น้อง นั่งลงไปข้างล่างเป็นเมฆ ตอนเช้าคือจังสิงามคักพี่น้องตอนเช้าน่าสิงามคัก โอ้บ่ไหวบ่ไหวฝนตกพี่น้อง เดี๋ยว หนาวพร้อมพี่น้องหนาวคือยามหนาวเด้ อากาศ โอ้ มันยามหนาว เราอยู่ในกินเฮาหมูกระทะปลาพุพี่น้องเอ้ย
เบื่อ
ผู้ไฟกินอะไรผู้ไฟเอ้ย
บอกคุณครูนะคุณครูมีแห้ง
ผู้ไฟ กินอะไรเด้อพ่อ
ตอนนี้กำลังเป็นนักเรียนตกสั่น
ซ้ำกัน
ปากกับบ่ปากน้ำ
ซ้ำแล้วซ้ำอีก
จะมันปวดพ่อเจ้าก็ได้
ค่ะญาติ ไปกันเบิดล่ะ
ขณะนี้พ่อกับลูกกำลังแข่งกันนะครับ นี่ <laughs> สุดยอดเลย กินรอดเด้อกินรอดเอาอันอิ่มแซ่บๆ
น่าจะต้องบอกว่าขณะนี้เวลา
ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกาโอ้ย 20 นาฬิกา
บอกเขาเนี่ยว่าจักองศา
จักองศาวะประมาณจักองศาบานหนาวทำนี่ไหมประมาณ
19
19เนาะ ประมาณ19องศาพี่น้อง เย็น เย็นคักขนาดได้เย็นแบบ
เย็นบ่เย็นจะในนุ่งเสื้อแขนยาวกินหมูกระทะ
ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดแอร์เอาเบิ่งเอา
ไม่ออก
อืม
เอาไปหมุนก็มาอย่างนี้
พ่อหมอแก้วไปนะ
หมูกระทะอากาศเย็นๆโอ้ยมีแห้งยาวๆพี่น้องเอ้ย
ไม่
นะครับมากินน้ำกันเด้อ
จะมานี่อยู่ไหม ไม่ใช่เธอจะมาไหม
น้องป้ายตกใจ
อะไรอะไรอะไร
เอาลองไปอิ่มแล้วบ่ ปูท่วง พ่อใหญ่ท่วงเด่นซื้อๆกินรอด
จะมาอีกไหมเนี่ยอะไร นึกว่าถามว่าแมลงมันจะมาอีกไหม อุ้ยเออแล้วพี่ต้องใส่ผ้าใบกลับ
กินได้หลายแล้วสาวไฟโอ้ยแตกเสียสาวไฟละวันพี่น้อง
รองเท้าพ่อนะ รองเท้าแตกพ่อเดินตีเปล่า
กินได้หลายเลยผู้ ไปเป็นห่วงเจ้าเด้
กินบ่ได้ เฮ็ดได้ซื่อๆกินบ่ได้
เจ้าต้องไปเรียนให้มัน แบบอันนั้นดีๆเด้อ คือที่ดีจังเขียนลงเด้อ
มันคือปานใดมันก็
คันเจ้าคิดว่าดีเจ้าเขียนลงไปในผิดพลาดนี่แบบ โอ้ความรู้เล็กน้อยก็สิบ่ได้เด้
แล้วแต่มันสิเป็นไปดอกหน้าเอ้ย
โอ้ยมั่ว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 ควน
มั่วหมวก
มัวหมอกมัวหมอกหมอกภูทับเบิกพี่น้องบ้าดอายทวนห่วย กินบ่ทันบัดสวยสวย
เออเอิ้นซุยมานะ
สวย มาแม่มาแม่ มานี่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 
เตาว่างเตาว่างแล้ว
พอน้ำจิ้มเนี่ย
เราย่างมาสองเที่ยแล้วจับทำใจวะบ่กินดอกเว้ยโอ้ยกินอยู่หั่นน่ะ
อย่าสวย อย่าสวย มีอันขมิ้นชันบ่
ช่วยช่วยเหลืองเขาย่างเหลืองเหลืองงามๆสวยไหม มังหันบ่ได้กินย่างบ่ได้กินแต่ต้มมังหัน วันนี้ย่างเหลืองห้อยๆแฮงามดีอะ
เมื่อกี้ไม่ทันใช่ไหม
เออมังหันมันบ่ทันมาเบิ่ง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 พี่งาม
แกงก็กินได้เลยล่ะว่าเป็นหยังนี่นะ
เออ
งามงามสวย
เลี้ยงอีกก็ได้ตัว
ผักกำลังจะเปื่อยผักกำลังยุบ
ไว้ เอา
อันนี้ห้องไหนนี่
กะทิของยายน้อยบ่เราคือเฮ็ดแบงซี่วะ
เอาตะเกียบก็ได้ว่าเป็นหยัง
ของใคร
ได้อยู่ดอก
ขนาดนี้บ่เนาะ
มา
เกี่ยวข้าวเบิร์ดหรอ
ฮะ
ก๊อกที่
ตะเกียบบ่ได้
เบิร์ดเบิร์ดแหละ
ก๊อกที่เท่าใดก่อนเปิดน้ำ
ห้องที่สอง
ก๊อกที่สองพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขนาดไปแปรงฟันมาละอดใจบ่ได้ตั้งใจอยู่
ไปแปลงไหมไปแปลงไหม
ตั้งใจเจะคล้าของอยู่หัน
ข่อยกอกเดียวแต่ว่าข่อย
แปลงฟันเสือๆไปแปลงยากคือตั้งลงสีหรอก
กอกเหงา
มันเดือดแตก
มอนหันนางอยู่โดนเตือฝ่าย ข้านพร้อม ว่าสิเอง
พี่น้องเอ้ยหมูกระทะ บรรยากาศอากาศเย็นๆโอ้ยภูทับเบิกพี่น้องเข้าท่าขนาดเลย
ฝนกระตกลิ้น
หมอกก็กำลังขึ้นมาที่โอ้ยยังก็เมฆเมฆ
จะบอกละจะบอกเขาเนี่ยนะว่าวัดเสียสิได้ไปนำหาวัด
ยังก็บัดเสีย
เออวัดเสีย
แต่กี้น้ำเห็นวัดอยู่ภูฟังปุ่นพี่น้องบัดนี้บ่เห็นฮอดหน่วยภูบ่เห็นฮอดวัด มืดทั้งหมอกทั้งค่ำพร้อมนะวะ อยู่หั่นล่ะกินก่อน อย่าใจร้อนเป็นอาจารย์นั่น
ไม่ต้องรีบ
จะไปใส่ล่ะ
น่ะ
กินบ่ได้
อ้าวเฮ็ดไว้บ่ล่ะ
ท้องข่อยนี่เกี้ยนนั่นจะเห็นบ่เออ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ย
นับออกมาให้ละ
ต้องไปกินยา
ให้เราออกมา เราใจให้ใกล้ก็บ่ได้แถมหน้าแข้งบูดบุ้งตึงใจเดี๋ยวพี่น้องไว้พุ่นน่ะคู่ข่อยปวดโพ ไป สอนดีๆแล้วสอนนักเรียน
ต้องเจอ
นั่นนักเรียนย่างอยู่นั่นเสียงแดง
นักเรียนเก่งอ่ะสุดยอด
เหนียบมือจักบาทได้เถิด
ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ
เพิ่นสิได้เซาเล่น
ให้บ่เฝ้าเลยบัด ให้คักเลยหมอนี่
เอา พี่น้อง เอาคู่ชกคู่นี้ไปสิชนะ
เขายอมแพ้แล้วเด้อ
แน่
เนียนแล้วคนนั้นน่ะเศร้ามีแห้งอยู่
อีดีว่ะคือเก่งเดียวสายัน
เนาะ
ใครว่าที่ท่วงน้องไปจะโดนนักยานเนาะใจไก่ท่วงมาเดียวเราไปจ่อย
บอกเจ้าท่วง
ฮะ
เจ้าท่วง
เออเคยท่วงเนี่ยนะจังหวะเราไป
ข่อยบ่ค่อยได้กินได้ลงข่อยก็ ย่างเขาเจ้าเนี่ย
เอาไปใส่
อยู่ในตะกร้าแดงอ่ะ
เราสิจมไม่ค่อยหรอกว่าเคยท่วงเรา
ในกล้องแดงฝ่ายผู้เปิดเลยกล้องเสื้อผ้านั่น
คนกำลังจะกินอร่อยๆตาเลดมาทักกติวาย
สวยขอออกนะ
เอา
เอาวันนี้
นี่ฟ้าขอเบอร์แล้ววะ
ยังผู้เดียวบานนี่
เดี๋ยวเจ้าเขายก
คอยมาเมียนห่านบ่บัด
แชมป์
เขาแยกซ้ำนะเจ้า
เจ้าเป็นผู้เฮ็ดเจ้าก็ต้องเป็นผู้เก็บ
เออว่ะอีดี
<laughs> อีดีตัว
โอ้ยบ่หนาวมากเลยว่ะ
พุ่น เขานะ <laughs>
ว่าสลัดเลย
บ่ ไว้ดีล่ะ
หืม
อื้อจังได มันแห้งบ่อันนี้
เอาเลย
พี่ถุยลงหน่อยนะ
อยู่ในกล่องแดงอ่ะ
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
กล่องเสื้อผ้า
เป็นแต่แสงไฟเรียบดีโอ้งามครับครับผม พุ่น งามสุดงามเลย
เออสีไม่ใช่
แต่ยันเอิ้นได้แต่ยันเอิ้นไอ้เน็ตนะมันติดต่อบ่
ไป
สิได้ถ่ายคลิปไอ้เน็ต
เนี่ย
อุ้ยกระหล่ำแสบพี่ดีกระหล่ำ กระหล่ำเขาคือแสบมั้ย หรือหวานหวาน
เน็ต มามามา
อะไรเฮาเฮ็ดมันเรียบร้อย
มา มาใส่ทอ อ๋อเดี๋ยวบักหลายพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็น
ปิดคลิป
โอ้ยเดี๋ยวบักหลายพี่ไปยืนทั้งนั้น ใส่อีกกินอีกกินเลย พุ่นมันยังเห็นบ่พุ่น เขาเฮ็ดไว้แล้วเขาพากันย่างหนี
ว้าทางแห้งไผ่ใหม่
ไปปิ้น ไปปิ้นไปปิ้นมันใหม่แล้วนะ
โอ้ย
แต่มัน
ลุยนี่ลุย
เขามีเราสวยแล้วกินบ่ได้
บอกภาษาบ้านๆเด้อพี่น้องปิ้น อ่ะปิ้น
เป็นคือ
เอาปิ้น
เขาหนีเบิดแล้วเด่น
ยังไผ่ก็แห้งอยู่บัดนี้พี่น้อง
ไปกัน
วิไปกินแล้วนี่ เตานิดสิกิน
เช้านี้ที่กินต่อ
หลอบซอง
รอบที่เท่ากันนี่
หลอบซอง
รอบสองพี่น้อง
อันนี้ก็ใส่พริกสบู่
ใส่พริกก็บ่เป็นหยังจุ่มน้ำลงขันโอ้โอ้น้ำ
พี่เล็ก เบิ่งเขาเฮ็ดไว้สวยไผ่ก็แห้งในไผ่ใหม่
เออปิ้นอะไรกินเบิดหันให้มันเบิด
อ่า บ่บ่ได้เอา
ให้มันเบิดมาหันนี่แม่นี่เบิดกระทะนี่แม่
เอาลุยเบิดเบิดกระทานนี่ก็พอ
นั่นน่ะพูดละกระทะน่ะไปกินเบิด
ผู้ละเบิดกระทะนี่แม่ เอาแข่งกันผู้ใดสิเบิดก่อนกันเอา
ยอเลย
<laughs> อย่าพายอมเด้เขาย่ำหิวหิวคักเด้คน
หิวแต่กินนิดเดียวเอง
เออคือพอย่ำหิวตัว
ครับ
มึงกินซอยไหมทำไทย
เอิ้นตาตันเนี่ยนะตันตัน มากินตัวตันมากินอีกตัน มากินอีก
กินปิดคลิป
<laughs>
ซอยนี่ เจ้าให้กินบุหลายมึงกินนะ
กิมจีเด้
กิมจีบ่นี่ โอ้มีหอดของญี่ปุ่นโอ้ของไอ้เกาหลีเจ็ดพี่น้อง
เกาหลี
กิมจิกิมจิ
อุนจิบ่ ไม่ใช่ก็กิมจิไม่ใช่อุจิ
กิมจิ
แสบอะไรนัวนัวเลย
กินน้ำบ่ทันนะบาดนี้
ผมอยากใส่น้ำจิ้มเลยพี่น้อง กินอันนี้แซ่บแล้ว
หวานจริง
หวานนัวอีหลี ฝนกระตกวันนี้กินหมูกระทะอีกไม่ว่าหนาวอันนี้รอ
บ่หาแต่ตกก็หนาวคันอากาศแนวนี้ มันเย็น
ยอด กินเพื่อมืออื่นน้ำ
เออกินได้หลาย
พี่น้อง
มันก็เป็นหมอเลยนี่แต่มันเหมือนแล้วเนี่ยมันเห็น
มันเป็นหมอกก็แล้ว
เปิ้ลออกปาก
ดาดปาก
โอ้ยไปหนาวไปฟัน
เอาโซเสือมีหมวกก็คือบนุ่ง
ป้าดไป เอ้า
มึงเป็นหยังก็แต่งเต็มหยด
หนาวอ่ะ
สุดนอนมึงแนวใดนี่ใส่หัวแก้มขาดบัดนี้นี่
เออ มันเห็ดแปลกๆตัวพวกนี้
โอ้ย
เอาเข็มขัดก็ใส่ด้วยสุอยู่นอนแพ่นอนมัน
เออ ว่ากันเฮ็ดแปลกๆ
เอา ตรงยืดขาหน้าบ่มีบ่ว่างานไหนนอน
ข่อยก็ยังบ่ได้ถือมันนุ่งอันนี้
เอา
ถือมันแต่ขาสั่นแล้วมันเย็นแล้วก็บ่นุ่ง
แม่น
นุ่งอันนี้
ดีน่าอย่าเอามาขาหน้าเดี๋ยวนี้บ่าเข้าบ้านหนาวหนาวหนาว ไม่อยากกับบ่เสียเขาเลย
เปิดกับบ่เสียที่แรก
เจ๊น้อยเราก็บอก
นั่นแหละ
จังว่าบ่ได้เอา
เจ๊น้อยเราก็บอกอยู่ว่าทุ่งเท้าด้วยนี่
บ่ได้เอาเสียน่วมมาได้ เสียแขนยาวมาตัวเดียว
อัน นี้ก็เสื้อเจ๊น้อยเอาลงมาให้เช้า
เราซื้อไว้หลายเราใส่บ่ได้เราก็ยัดไว้ให้หยังก็บ่ใส่
งามเสื้อตัวน้อยอันนี้เราว่าให้ยางแต่ยางเราขาวพุ่ง เรานุ่งบ่ได้น้อย
อย่างยังไงวะ
แล้วอันนี้พุ่ง
ได้อังติดพุง
ติดพุ่ง
แซ่บๆ
เจ้ามากินทำไมน่ะ
ฮะ
มากินทำไม
กินจังได๋ก็กิน ออกรุ่นหมู่เนาะก็อิ่มแล้ว
เออว่ากินหมูกระทะยังกินบ่หลายว่ะ เพราะมันเต็มถ้วยนี่
กิน โอ้ยใส่ปากเถิน
แล้วมันห่อนมันห่อนพี่น้องมันดาดปากนะ
โอ้ยมันติดบ่หูสิติดหรอ
มากินมาแจ๊ะ
ป้าเลยมันติด
กินตัวไว้โดน
กินบ่ได้บาน
มากิน
ไม่แล้วพี่น้อง
พี่ใหม่ว่าดับพริกน้ำหมูบ่ทันพี่น้องเลย
ตัวนี้ไม่จะกินเลย
อุ้ยตัวนี้กินบ่ได้ดอกติดแห้ง
เอาออกไปก่อน
ติดแห้งเด้อ
อย่างวะ
อันนี้ก็สิ้นบักง่ายกินบ่ได้ดอกง่ายโพด
อ่ะ เอาเดี๋ยวนอกคลิปโดนแล้วยาวแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวมื้อเช้าถ่ายเบิ่งใหม่เนาะครับผม อ้าวฝากไว้นะครับคลิปช่างเดช ชาแนลครับคลิปนี้คลิปภูทับเบิกครับผม มาเที่ยวภูทับเบิกเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย ฝากกดติดตามนำ
โอ้ได้คำตอบกำลังมา
อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ ตั้งจัง